สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะเราจะมาแกะกล่องนะคะแล้วก็ทดลองใช้สาธิตพิมพ์จะสาธิตให้ดูตอนท้ายวิดีโอนะคะมัน work อย่างไรยังไงบ้างนะคะเจ้าตัวนี้ค่ะคือ Milky Dress the White นะคะคือชื่อเขาเนี่ยถ้าพิมพ์อ่านเองก็คงจะเป็น Milky Dress the White นะคะแต่ว่าภาษาไทยที่เขาเขียนตรงข้างกล่องตรงนี้เขาเขียนว่า Milky Dress the White นะคะถ้าคุณอยากทราบว่ารายละเอียดยังไงก็ติดตามชมในวิดีโอนี้ได้เลยค่ะอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของเกาหลีนะคะคือทางแบรนด์เนี่ยส่งมาให้พิมพ์ได้ทดลองใช้แล้วก็มา อ่านให้ฟังว่าเป็นมีอะไรยังไงบ้างนะคะก็คือก็บอกว่าอันนี้ผลิตภัณฑ์ก็เป็นโลชั่นบำรุงผิวช่วยผิวกระจ่างใสนะคะโดยที่อันนี้เนี่ยขนาดบรรจุ200 กรัมนะคะแล้วก็ราคา 1,900 บาทนะคะ บนกล่องเนี่ยค่ะเขาบอกเลยว่าเป็น brightening pack ก็คือเรียกว่าเป็นแพ็คครีมที่เอาไว้แพ็คบนร่างกายส่วนที่เราต้องการนะคะเขาบอกว่ามันจะใช้ในการแพ็คแล้วก็นวดร่วมช่วยด้วยกันเนี่ยมันก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยดูดีมากยิ่งขึ้นตอนแรกเห็นกล่องก็ดูหรูหราดีนะคะคือจากที่พลิกไปพลิกมาเนี่ยก็สังเกตเลยว่าบนกล่องจริงๆแล้วเนี่ยมีภาษาอังกฤษอยู่ไม่กี่ตัวแล้วก็นอกนั้นจะเป็นภาษาเกาหลีหมดเลยก็คือคิดว่าอันนี้คงจะ import มานะคะแต่พอเปิดกล่องมาแล้วนี่สิสิ่งที่ปะทะกับใบหน้าอย่างแรกเลยค่ะคือ กลิ่นหอมที่มันออกมาคือมันเป็นกลิ่นหอมที่หอมจริงๆหอมมากชอบมากชอบกลิ่นหอมแบบนี้มากๆเลยนะคะแล้วก็ดึงขวดออกมาเนี่ยหน้าตาแบบนี้ตอนแรกเนี่ยจะมีพลาสติกห่อหมดเลยนะคะนี่คือพิมพ์แกะทดลองไปแล้วนะคะข้างหลังอ่านอะไรไม่ออกทั้งสิ้นนะคะเป็นภาษาเกาหลีหมดเลยนะคะเป็นภาษาเกาหลีหมดเลย อันนี้คือด้านหน้า ก็คือจะเป็นชื่อแบรนด์ภาษาอังกฤษแล้วก็ดูขอโทษมีเจ้าหญิงด้วยนะคะคือเรียกว่าแพ็คเสร็จเป็นเจ้าหญิงกันไปเลยทีเดียวแล้วก็แต่ว่าข้างในเนี่ยนะคะเขาจะมีแผ่นบอกมาให้พอดา ว่าเจ้านี่ Milky Dress the White มาถึงเมืองไทยแล้วนะคะแล้วก็เปรียบเทียบให้ดูซ้ายขวา before after อะไรแบบนี้นะคะโดยที่ตรงเนี้ยเขาก็บอกถึงด้วยนะคะว่ามีเลขที่รับแจ้งของอย.ด้วยไม่ได้แบบว่า ไม่มีอย.นะคะเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยน่ากลัวมากเลยของที่ไม่มีอย.แทบจะไม่กล้าใช้กันทีเดียวนะคะเขาบอกว่า ตรงนี้ว่าเป็นโลชั่นพื้นเพื่อผิวขาว นะคะช่วยผิวกระจ่างใสอย่างรวดเร็วใช้ได้ทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นใบหน้าเนินอกแขนหน้าท้องหลังสะโพกขานะคะใช้เป็นมาสนะคะคือพอกลงไว้ประมาณ 5-15 นาทีเพื่อความขาวใสที่อยู่ได้นานถึง10 ชั่วโมงด้วยกันเดี๋ยววันนี้เนี่ยพิมจะลงไว้บนตัวนะคะแล้วก็ออไปข้างนอกทั้งวันแล้วดูซิว่ากลับมาตอนเย็นไปจะยังขาวอยู่ไหมนะคะเขาบอกผสม hyaluronic acid คือร่างกรดร่างกายที่เราสามารถผลิตได้เองนะคะส่วนผสมหลักในการรักษาริ้วรอยแห่งวัยแล้วก็ผสมนู่นนี่นั่นอีกหลายอย่างนะคะผสมสารที่เป็นเสมือนฟองน้ำคอยดูดซับอนุมูลอิสระนะคะรังสีอัลตราไวโอเลตซึ่งเป็นสาเหตุการเกิดริ้วรอยป้องกันแสงแดดนะคะแล้วก็ลดอาการหมองคล้ำแล้วก็มีโปรตีนที่เป็นโครงสร้างกรดอะมิโน acid 53 อย่างโอ้ my god ผสมเยอะมากเลยนะคะแล้วก็ไม่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์เทพทานเสร็จ แข็งแรงขึ้นมาทันทีเลยนะคะ แล้วก็วิธีใช้เนี่ยเขาบอกว่าให้ทำความสะอาดผิวก่อน คือพิมคิดว่าถ้าดีสุดคือควรทำหลังอาบน้ำนะคะ เพราะว่าผิวกำลังสะอาดแล้วก็ยังชุ่มชื่นอยู่นะคะ แล้วก็เช็ดให้แห้งก่อนนะคะ ซับตัวให้แห้ง แล้วก็ทาโลชั่นตัวนี้ลงไปในผิวบริเวณที่ต้องการเกลี่ยให้ทั่วแล้วก็นวดวนนะคะ เพื่อให้มันซึมลงไปแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 30 คือตอนที่นวดเนี่ยนวดประมาณ 30 วินาทีไม่ต้องนวดจนโอ้โหขี้ไคลขึ้นนะคะ คือนวดนั้นแล้วก็ทิ้งไว้ 10-15 นาที จากนั้นก็ให้ล้างน้ำออกนะคะ คือทาแล้วก็นวดวน แล้วก็ทิ้งไว้สัก 30 วินาที ทิ้งไว้สักโทษทีค่ะ นวด 30 วินาที แล้วก็ทิ้งไว้สัก 15-15 นาที แล้วแต่ว่าคุณมีเวลามากน้อยแค่ไหนเสร็จแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่านะคะ แล้วก็จะลงโลชั่นต่างๆที่ปกติชอบทาก็สามารถได้เลย จากนั้นเนี่ยมันก็จะขาวไปอีก 10 ชั่วโมงตามที่เขาเคลมนะคะ เขาบอกว่าสามารถใช้แทนโลชั่นบำรุงผิว ผิวจะขาวใส นุ่มขึ้นหลังใช้อย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 8 สัปดาห์ หากใช้หลังการสครับผิวจะทำให้ได้ผลดียิ่งขึ้นนะคะ ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลย ข้ออย่างหนึ่งก็คือที่พิมไม่ทราบคือยังไม่ทราบว่าไปหาซื้อได้ที่ไหนนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่พิมมีในใบตรงนี้คือจะเป็นเว็บไซต์ของเขานะคะ คือถ้าเกิดคุณสนใจก็ลอง คลิกเข้าไปดูหรือโทรไปถามดูแล้วกันนะ เพราะพิมไม่รู้ว่ามันจะไปวางขายอยู่ที่ไหนบ้างนะคะ เอาละค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตรงนี้เราไปลองใช้กันเลยค่ะ
เอาละค่ะ เรามาเริ่มต้นการ
การ test กันเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยแขนพิมสองข้างก็คือเท่าๆกันเลยนะคะ คือตื่นเช้ามานี่คือทาแค่อาบน้ำเสร็จทาแค่โลชั่นอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้พิมก็จะ test ที่แขนหนึ่งข้างนะคะจะ test ที่แขนข้างขวา เปิดมานะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นสีขาวๆ พิมก็ไม่แน่ใจนะคะว่าควรจะต้องใช้มากน้อยแค่ไหน แต่เขาไม่ได้ระบุมา แต่ว่าเราก็เหมือนกับลองดูก่อนนะคะ แค่ปริมาณหนึ่ง อย่าเยอะมาก เดี๋ยวเกิดเวลามันขาวจัดแล้วเดี๋ยวมันจะขาวจนเวอร์นะคะ ไม่แห้งนะคะ คือนุ่มมาก เนื้อนุ่มมาก คือแบบว่าถ้าเกิดคุณสังเกตเห็นก็คือแบบว่าชุ่มชื่นมากๆเลยนะคะ ก็คือเมื่อกี้เนี่ยพิมสามารถลากขึ้นมาถึงแขนด้านบนได้ด้วย อยากให้ขาวแบบเห็นชัดๆกันไปเลย <laughs> จะได้รู้ จะได้แบบมีผิว pretty กับเขาบ้างนะคะ พิมอยากจะเพิ่มตรงช่วงแขนด้านบนนิดนึงนะคะ เพราะลากมาจากข้างล่างสุดเมื่อกี้จะยังไม่ค่อยพอเท่าไหร่ ปึ๊บ นี่นะคะ เพิ่มอีกหน่อย จะได้วนไปที่แขนด้านล่างนี้ได้ด้วย ตอนนี้ประมาณเที่ยงนะคะ เพราะฉะนั้นพิมก็จะทิ้งไว้จนถึงประมาณเที่ยง 15 นาที แล้วเดี๋ยวพิมจะล้างน้ำออกนะคะ เอาแค่ตอนทาตอนนี้ก่อนเถอะ เขาบอกว่าทาแล้ว ให้นวดด้วยนะคะ ประมาณ 30 วินาที นี่ก็ทำตามขั้นตอนที่ระบุไว้ชัดเจนนะคะ 30 วินาที ผ่านไป แค่เห็นจากตรงนี้นะคะ ก็รู้สึกว่ามัน กระจ่างกว่า <laughs> ข้างนี้จะดูเหลือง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 หมองๆลงไปนะคะทั้งที่ปกติพี่ก็คิดว่าผิวพิมก็โอเคแหละแต่พอทานี้ข้างขวาข้างนี้นะคะกลับดูขาวกระจ่างมากขึ้นมากกว่านะคะแล้วก็โลชั่น กลิ่นมันหอมมากที่พิมบอกอะพอแค่เปิดกล่องออกมาพอได้ กลิ่นที่ขวดนะคะแค่ไม่ต้องเปิดไอ้เจ้านี่นะกลิ่นมันก็ทะลุทะลวงมาหอมมากชอบมากกลิ่นแบบนี้นะคะแล้วก็อยากคือยังมีความชุ่มชื่นด้วยค่ะทำให้รู้สึกอยากทาคือมันจะมีประเภทที่เป็นแบบเนี่ยค่ะ body BB อะไรอย่างเงี้ยทั้งหลายของยี่ห้อหลายๆยี่ห้อที่แบบว่าพอบีบมาหูเนื้อข้นปากเลยแล้วแบบลากไม่ไปเคยมาต้องเอาโลชั่นอื่นที่แบบว่าเนื้อเหลวหน่อยมาผสมถึงจะทาไปนะคะแต่อันนี้ไม่ใช่เลยอันนี้คือแบบว่า ทาง่ายมากๆนะคะ ขาวกระจ่างขึ้นกว่าข้างที่ไม่ได้ทา ทันทีเลยนะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะเดี๋ยวจะรอ15นาทีแล้วเดี๋ยวจะล้างน้ำออกค่ะไป15นาทีแล้วนะคะให้ดูก่อนว่าสภาพก่อนล้างเป็นอย่างไรนะคะก็คือมันก็จะ
ตอนนี้ก็ผ่านไป
ซึมลงไปนะคะไม่ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะเลยนะคะดีมากๆคือเรียกว่าถ้าเป็นพิมพ์นะไม่ล้างก็ได้ <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าตาม instruction เขาบอกว่าล้างเถอะนะคะเพราะนั้นเดี๋ยวพิมจะเข้าไปล้างใน ที่อาบน้ำเลยแล้วกันนะคะเนื่องจากว่าพิมเล่นทาฟาดไปทางแขนนะคะล้างตัวอ่างล้างหน้าจะเละเทะเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวล้างเสร็จแล้วกลับมาเจอกันค่ะ
เอาละค่ะล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อกี้
พิมก็เอาผ้าขนหนูซับน้ำนะคะออกไปด้วยตอนที่หลังจากที่พิมตัดกล้องไปแล้วเนี่ยนะคะพิมเอาครีมนะคะทาบนฝั่งตรงหลังมือด้วยนะเพราะไม่อยากจะแบบว่าออกไปข้างนอกแล้วขาวเฉพาะช่วงนี้แล้วถึงเวลาพอตรงมือก็ดำเหมือนเดิมนะคะเพราะนั้นก็คือจะเปรียบเทียบให้ดูกันเลยค่ะทั้งสองข้างนะคะคือพิมทามาถึงนิ้วด้วยนะคะ ก็คือจะดูชัดนะคะว่ากระจ่างใสขึ้นกว่าข้างที่ไม่ได้ใช้นะคะแล้วก็ตอนที่ล้างน้ำออกเนี่ยนะคะน้ำเนี่ยจะเป็นสีขาวขุ่นๆน้ำนมเหมือนกับเราล้างทิ้งคือเรียกว่าพอล้างทิ้งออกไปเสร็จเนี่ย รู้สึกเบาขึ้นอีกจากตอนแรกที่พี่บอกว่าไม่ล้างก็ได้ขี้เกียจออกข้างนอกบ้านเลยอะไรเงี้ยแต่พอล้างปุ๊บเนี่ยผิวก็นุ่มนะคะแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆเพราะว่าเจ้านี่มันหอมมากอย่างที่พิมบอกนะคะก็คือว่า รู้สึกได้เลยว่าผิวมันดูเอ้ยกระจ่างขึ้นขาวขึ้นนะคะจากข้างนี้จะดูแบบ เหลืองๆมากกว่าดูข้างนี้สิ ข้างนี้ดูกระจ่างชัดขึ้นทันทีเลยนะคะจุดที่สนใจมากสุดคือตรงช่วงศอกนะคะตรงช่วงพับศอกนี้เพราะช่วงตรงนี้เนี่ยนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่ศอกคุณมันย่นขนาดนี้มันจะดูแก่ถ้าศอกคุณดำๆด้านๆจริงดูแก่นะก็อย่างนี้เลยนะคะเพราะนั้นเนี่ยค่ะใช้นี่ทำให้ดูแบบขาวใสมากเทียบกับข้างที่ไม่ได้ใช้ ข้างนี้คือศอกจะดูกระดำกระด่างกว่านิดนึงค่ะนี่ขนาดพิมพ์ดูแลแล้วนะทาโลชั่นทาอะไรอย่างนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะคือแต่พอใช้ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยศอกดูอ่อนเยาว์ลงนะคะเพราะฉะนั้นแค่เอามาทาเฉพาะจุดที่ศอกเนี่ยพิมว่าก็คุ้มแล้วนะถ้าเกิดมันทำให้ศอกดูอ่อนเยาว์ลงนะคะเอาละค่ะเพราะฉะนั้นนะคะการ test อันนี้ก็ทำให้เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะว่าผิวดูกระจ่างใสมากขึ้นนะคะได้ทุกจุดไม่ว่าจะเป็นนี่ค่ะนิ้วเนื้อข้อเคออะไรต่างๆเนี่ยนะคะดูขาวขึ้นแล้วก็ไม่หนักเลยถ้าเกิดคุณอยากจะทาโลชั่นอะไรต่อไปเนี่ยคุณก็สามารถจะทาทับลงไปได้เลยนะคะแต่สำหรับว่ามันขาวไปจนถึง10 ชั่วโมงไหมนะคะเดี๋ยวเย็นนี้มาดูกันอีกทีค่ะเอาละค่ะกลับมาแล้วนะคะก็หลังจากตอนนี้ผ่านไปทั้งหมด12 ชั่วโมงนะคะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วออกไปกินข้าวแล้วเพื่อนออกไปตอนนี้ประมาณเที่ยงคืนนะคะก็ให้ดูกันเลยเนาะข้างนี้คือข้างที่พิมพ์ลงเจ้า Milky Dress The White นี่นะคะข้างนี้ส่วนข้างนี้ไม่ได้ลงก็ยังสังเกตเห็นนะคะว่าดูกระจ่างกว่าขาวกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะถ้าเกิดสังเกตตรงช่วงแขนตรงเนี้ย จะขาวกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยข้างนี้จะดูหมองๆไปแล้วก็ข้อศอกนะคะข้างนี้จะดูแบบ ดำๆน้ำตาลน้ำตาลมากกว่าส่วนข้างนี้เนี่ยจะดูขาวกระจ่างมากกว่านะคะคือเรียกว่าไม่ใช่แค่12ไม่ใช่แค่10ชั่วโมงตามเขาเคลมค่ะแต่คือพิมพ์ test ถึง12ชั่วโมงก็เรียกว่าได้ตาม12ชั่วโมงเลยค่ะเอาละค่ะยังไงก็เป็นการ test สั้นๆง่ายๆนะคะให้เห็นชัดๆว่าเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างนะคะเพราะนั้นขอบคุณมากนะคะที่ติดตามวิดีโอนี้กันจนจบแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ไงก็